เคยสงสัยกันไหมครับว่าไอ้ความสำเร็จที่เราเห็นกันอยู่ตรงหน้าเนี่ยแท้จริงแล้วมันคือฝีมือจริง ๆ หรือว่าเป็นแค่โชคดีที่ยังไม่หมดอายุ ในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกภูมิปัญญาโบราณที่ยังคงทรงพลังมากๆ เพื่อจะมาแยกให้ออกครับว่า อะไรคือภาพลวงตาของความสำเร็จ อะไรคือของจริง โอ้โห คำพูดนี้มันท้าทายมากเลยนะครับ และนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเลย มันเป็นการเจอกันระหว่างกษัตริย์ครีซัส ที่เชื่อว่าตัวเองเนี่ยคือคนที่มีความสุขที่สุดในโลกแล้ว กับโซลอนปราชญ์ที่มองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น แล้วการเจอกันครั้งนี้แหละครับ กลายเป็นบทเรียนราคาแพงมากๆ เกี่ยวกับเรื่องของโชคชะตา มันก็เลยนำมาสู่คำถามสำคัญของเราในวันนี้ครับว่าทำไมคำเตือนที่มันเก่าแก่ตั้ง 2,500 ปีเนี่ย มันถึงยังสำคัญมากๆในปัจจุบันทำไมเรื่องเล่าโบราณเรื่องนี้ มันถึงยังสะท้อนความจริงเกี่ยวกับโลกการเงิน ธุรกิจ หรือแม้แต่ชีวิตส่วนตัวของเราได้เป๊ะขนาดนี้ เอาล่ะครับ เรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลย โอเคครับ งั้นเรามาย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของคำเตือนนี้กันก่อนเลยนะครับ ก็คือตำนานการพบกันของคนสองคนนี้แหละ ซึ่งเป็นรากฐานของไอเดียทั้งหมดที่เราจะคุยกันในวันนี้เลย ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ กษัตริย์ครีซัสเนี่ยรวยที่สุดในโลกในตอนนั้น พาโซลอนเดินชมคลังสมบัติ โอ้โห ทองคำเพชรนิลจินดาเต็มไปหมด แล้วก็ถามโซลอนด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยมเลยนะว่า เนี่ยข้านี่แหละ คือคนที่มีความสุขที่สุดในโลก ใช่หรือไม่ คือคาดหวังแบบเต็มที่เลยว่าจะต้องได้รับคำชม แต่คำตอบของโซลอนกลับทำเอาอึ้งไปเลยครับ โซลอนบอกว่าไม่เห็นด้วย เขาเตือนว่าไอ้โชคลาภเนี่ยมันผันผวนมากนะ วันนี้มี พรุ่งนี้อาจจะไม่มีก็ได้ อะไรที่โชคให้มา โชคก็เอากลับคืนไปได้ง่าย ๆ เลย เพราะฉะนั้นความสำเร็จที่แท้จริงเนี่ยมันวัดกันแค่ตอนนี้ไม่ได้หรอก ต้องรอดูไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตนู่น เอาล่ะครับ จากเรื่องเล่าของโซลอนเมื่อกี้เรามาสกัดเอาแก่นความคิดที่สำคัญที่สุดออกมากันดีกว่า นั่นก็คือความแตกต่างระหว่างความสำเร็จที่มาจากโชค กับความสำเร็จที่มาจากความสามารถจริง ๆ จริงๆสองอย่างนี้มันต่างกันยังไง ตรงเนี้ยเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนมากๆเลยนะครับ ความสำเร็จที่มาจากโชค มันก็เปรียบเหมือนกับปราสาททรายนั่นแหละครับ คือดูสวยงามนะ แต่แป๊บเดียว คลื่นซัดมาทีเดียว ก็หายวับไปกับตา ในขณะที่ความสำเร็จที่มาจากฝีมือและความสามารถจริงๆ เนี่ย มันเหมือนป้อมปราการหินที่แข็งแกร่ง ค่อยๆ สร้างขึ้นมา แล้วมันก็จะทนทานต่อพายุความไม่แน่นอนต่างๆ ได้ดีกว่ากันเยอะเลย แล้วไอเดียนี้มันก็เป็นอมตะจริง ๆ นะครับ เพราะแม้แต่ในยุคปัจจุบันคำพูดของนักเบสบอลระดับตำนานอย่างโยกีเบราที่บอกว่าเกมยังไม่จบจนกว่าจะจบเนี่ย โอ้โห มันคือแนวคิดเดียวกันเป๊ะๆเลย คืออย่าเพิ่งไปด่วนสรุปอะไร จนกว่าจะเห็นตอนจบจริง ๆ โอเค ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพไอ้เรื่องโชคปะทะความสามารถชัดขึ้นไปอีก เราลองมาดูตัวอย่างในโลกยุคใหม่กันบ้าง เป็นเรื่องราวของเทรดเดอร์สมมุติ 2 คนนะครับ คนหนึ่งชื่อนีโร อีกคนชื่อจอห์น สองคนนี้สไตล์ต่างกันสุดขั้วเลย คนแรกนีโรเป็นสายระวังตัว คือเน้นเอาตัวรอดไว้ก่อน ยอมกำไรน้อยๆดีกว่าเสี่ยงเจ๊งหมดตัว ส่วนอีกคนจอห์นโอ้โห คนนี้สายซิ่งเลยครับ เสี่ยงสูงผลตอบแทนสูง แล้วก็ทำกำไรได้แบบมหาศาลเลย แล้วในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย แน่นอนครับทุกคนมองไปที่จอห์นแล้วก็บอกว่านี่แหละสุดยอดเทรดเดอร์ตัวจริง เขารวยกว่าเยอะชีวิตดีกว่ามาก ในขณะที่นีโรน่ะเหรอ ก็ดูเป็นคนน่าเบื่อเบื่อคนหนึ่งที่แบบไม่กล้าเสี่ยงเอาซะเลย แต่คำถามก็คือ ใครกันแน่ที่เป็นเทรดเดอร์ที่ดีกว่า ก็น่าคิดใช่ไหมครับ คนที่ทำเงินได้มากกว่าก็ต้องเก่งกว่าสิ หรือว่ามันไม่ใช่อย่างนั้น แล้ววันหนึ่งสิ่งที่ไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้นจนได้ครับ ตลาดเจอกับวิกฤตครั้งใหญ่ที่เราเรียกกันว่าเหตุการณ์หงส์ดำ คือมันเป็นอะไรที่ไม่มีใครคาดคิดเลย แล้วผลกระทบก็รุนแรงมาก แล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ กลยุทธ์เสี่ยงสูงของจอห์นพังครืนลงมาในพริบตาเดียว เขาเสียทุกอย่างล้มละลายไปเลย ในขณะที่นีโร่คนที่เน้นเอาตัวรอดกลับยังยืนอยู่ได้ นี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราเห็นความจริงทั้งหมด เอาละครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึงแนวคิดที่ผมว่ามันลึกซึ้ง และทรงพลังมากๆเลย ในการทำความเข้าใจเรื่องความเสี่ยงที่มันซ่อนอยู่ ที่เรามองไม่เห็น หัวใจของมันก็คืออย่างนี้ครับ เวลาเราจะตัดสินใจว่าการตัดสินใจอะไรมันดีหรือไม่ดีเนี่ย เราจะดูแค่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องดูผลลัพธ์อื่น ๆ ทั้งหมดที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ด้วย อย่างกรณีของจอห์น การตัดสินใจเสี่ยงสูงของเขา ถึงแม้จะทำให้เขารวยขึ้นในช่วงแรก แต่มันก็เป็นการตัดสินใจที่แย่ เพราะมันมีอีกเส้นทางหนึ่งที่ซ่อนอยู่ ก็คือเส้นทางที่เขาจะล้มละลาย ซึ่งสุดท้ายมันก็เกิดขึ้นจริง ๆ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆเลยนะ ลองนึกถึงเกม Russian Roulette ดู สมมุติมีคนเล่น เอาปืนจ่อหัว เหนี่ยวไกแชะ กระสุนไม่ออก รอด แล้วก็ได้เงินรางวัล 10 ล้าน ถามว่าเราจะเรียกคนนี้ว่าฉลาดหรือประสบความสำเร็จไหมครับ ไม่มีทางเลยใช่ไหมครับ ถึงผลลัพธ์มันจะออกมาดีก็จริง แต่มันเป็นการตัดสินใจที่โคตรแย่ เพราะว่ามีความเสี่ยงถึงตายซ่อนอยู่ไงครับ แล้วนี่แหละครับคือความน่ากลัว เพราะในชีวิตจริงไอ้ความเสี่ยงพวกนี้ส่วนใหญ่มันมองไม่เห็น มันไม่ได้ชัดเจนเหมือนกระบอกปืนในเกมเมื่อกี้ เราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเรากำลังเอาปืนจ่อหัวตัวเองอยู่ ไม่รู้เลยว่าความเสี่ยงที่แท้จริงมันมากขนาดไหน โอเค มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วครับ เพื่อให้บทเรียนทั้งหมดของโซลอนเนี่ยมันฝังเข้าไปในใจของเราเลย เราจะมาสรุปทุกอย่างผ่านอีกหนึ่งเรื่องเปรียบเทียบ ที่ผมว่ามันชัดเจนและน่าจะจำได้ง่ายที่สุดแล้ว ลองนึกถึงคนขับรถคนหนึ่งนะครับที่ขับรถแบบโอ้โหประมาทสุดๆ ขับเร็วฝ่าไฟแดง ปาดซ้ายปาดขวา เพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะถึงบ้านเร็วขึ้น แค่ไม่กี่นาที แล้วเขาก็อาจจะทำแบบนี้มาเป็นร้อยๆ ครั้งแล้วนะ แล้วก็ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลย แต่การที่อุบัติเหตุมันยังไม่เกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าคนขับคนนี้เก่งหรือมีฝีมือนะครับ มันแค่แปลว่าเขายังโชคดีอยู่ โชคของเขามันยังไม่หมด ก็แค่นั้นเอง สุดท้ายนี้คำเตือนของโซลอนก็เลยทิ้งคำถามสำคัญนี้ไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันครับ เวลาที่เราเห็นใครบางคนประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดด ดูน่าทึ่งมากๆ ลองหยุดถามตัวเองสักนิดนึงว่า สิ่งที่เราเห็นอยู่นั้นมันคือความสำเร็จจากฝีมือจริง ๆ หรือมันเป็นแค่โชคที่ยังไม่หมดอายุกันแน่